ต่อไปนะครับส่วนประกอบส่วนต่อไปก็คือตัวสวิตช์เลือกโหมดการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็น toggle switch นะครับ กดขึ้นลงนะครับ เพื่อเลือกโหมด timer ตัวนี้จะมีอยู่ 2 โหมดให้เลือกใช้ก็คือโหมด A โหมด B โหมด A โหมด B ต่างกันยังไงนะครับ โหมด A นะครับก็คือ contact ทุกตัวหรือหน้าสัมผัสทุกตัวของที่อยู่บนตัว timer ตัวนี้สามารถหน่วงเวลาได้ contact ของ timer ตัวนี้มันจะมีขั้วที่ประกอบไปด้วยขั้ว 1 3 4 1 ชุด แล้วก็ 5 6 8 อีก 1 ชุด เป็นมี contact อยู่ 2 ชุด ถ้าในกรณีที่เราตั้งมาเป็นโหมด A นะครับ contact ทั้ง 2 ชุดนี้จะทำหน้าที่เป็น timer ได้ก็คือหน่วงเวลาได้ แต่ถ้าเราปรับมาเป็นโหมด B โหมด B จะมีผลกับหน้าสัมผัสชุด 134 ชุด 134 จะไม่สามารถหน่วงเวลาได้ ความหมายก็คือถ้าคุณจ่ายไฟเข้าคอยปุ๊บ ชุด 134 จะเปลี่ยนสถานะทันที ไม่ว่าคุณจะตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ก็ตาม มันจะไม่รอเวลา หน้าสัมผัสจะเปลี่ยนเลย ส่วนชุด 568 ยังรอเวลายังหน่วงเวลาได้เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณปรับมาเป็นโหมด B คุณจะมีรีเลย์ให้ใช้ 1 ชุด แล้วก็มี timer 1ชุด แต่ถ้าคุณปรับไปโหมด A นะครับ คุณจะมี timer หรือว่า contact ของ timer ให้เลือกใช้ 2 ชุดนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน A ฟังก์ชัน B ของตัว timer รุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง แต่รุ่นนี้ทำงานอย่างนี้นะครับ